สบายดีพี่น้องสบายดียาม แรงๆพี่น้องจ้าตอนนี้ก็กำลังจะ4 โมงแลงนะคะ <coughs> เปิดมาก็เห็นกล่องเลยจ้า มาก็มาหอดวางประมาณตอนเที่ยง จาก พี่สาวใจดีเนาะ <coughs> พี่เพรียวคนสวยค่ะพี่น้องจ้า ในรอบ1 ปีมั้งนี่เปิดกล่องพี่น้องเอ้ย เนาะ บัวมียังพี่น้องจ้าปิดประตูเลยลูก <coughs> สวัสดีค่ะจะสวยหรือยังลูก จากป้าเพียวคนสวยนะคะส่งมาจากจังหวัดอะไร
เต้า
นี่
ประจวบคีรีขันธ์เหรอ
ประจวบคีรีขันธ์
ใช่ไหมอ่ะ
ประจวบคีรีขันธ์
<coughs>
ใช่ไหมแม่มันมีคำว่าประจวบคีรีขันธ์อยู่ แกะเลย
สบายดีพี่น้องเบิ้ง <coughs> เบิ้งแม่จะอ่านดูสิ
โอ้ยหน่อย
หัวหินบอก
หัวหินหัวหิน
หัวหินประจวบคีรีขันธ์เนาะ
ชี
ผู้ส่งคุณเพรียว ขอขอบคุณพี่มากๆเด้อเนาะที่ยังบ่ลืมน้องลืมหนูแล้วก็ลูกหลานเนาะ เพิ่นก็ว่าถ้าเพิ่นเมื่อมาเมืองไทยเพิ่นสิส่งของมาให้กินเนาะขอบคุณพี่มากๆนะคะ <coughs> เบิ้ง
เรียนให้แม่ทำเอง
มานั่งตรงนี้พี่แย้มไหม มาลุ้นพี่น้องว่าสิมียังเนาะ แต่ว่าบอลนี่นะ ก็เจ้าจ้อเบิ่งบ่ยัก จากคุณเพรียวพี่เพรียวเนาะ ขอบคุณคุณป้าว่ะ <coughs> อันนี้ก็ได้รับของฝากในรอบ1 ปีบ่ ตั้งนานแล้วเนาะ ใจเย็นลูก ดูตาเหลือกสิ ในรอบหลายปีในรอบ1 ปีมั้ง ไม่เคยรับของฝากเลยอ่ะ
ยังไม่เห็น
What the What
เดี๋ยว
ลา
โอ้
นี่อะไรอ่ะ
เบิ่ง
อี โฟเรโร่เหรอ
กินอะไรนะ
ยังไม่
มือนี่อะไรล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยแกะอุ้ยปลาร้า ปลาร้าเหรอ ปลาร้า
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 ปลาร้าหรือเปล่า
อุ้ย
ปลาร้านั่นแหละ
ไอติมว่าขนมเต็มนี่
มีอันนี้ อ๋อ
นี่ขนมไอติม ขนมเต็มเลย
มีกับข้าวอุ้ยมีแต่ของแพงๆเลยนะ กุนเชียงหมู
ร้านทอด
ไปทอดกินลูก
อันนี้พี่แกงเหรอ
อ่ะจับจับ
แม่เตียนบอกว่าขนมเต็ม
อ่ะจับอะไรยิ้มเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ขนม
พริกเผาใช่ไหมเนี่ย
พี่ปน
อุ้ยเขาเจาะดูอ่ะจับ
ขนมเต็มเลย
อ่ะ
ฉันบอกขนมเต็ม
จับจับไม่ใช่ขนมไม่เป็นไรหรอก ยิ้มหวานหน่อย พี่เพียวเด็กๆคิดว่าเป็นขนมที่ไหนได้เป็นของกินลูก
แล้วเนี่ย
ของยายหรือเปล่า
ยายไหน
ไม่คิดน่ะ
มีผู้รับไหม ผู้รับมีแต่
มีแต่ของแพงๆเด้อนี่ลูกเด้อ
ถ้าของยายติ๊ดถ้าของยายกิ๊ดก็เอาไปให้ยายกิ๊ด
อียติด
ถ้าเป็นของยายกิ๊ด
อุ้ยปลาเค็ม น้องน้ำตลกไม่เอา ปลาเค็มพี่น้องจ๋ามีแต่ของแซ่บๆมีแต่ของราคาแพงๆนะ
กินแรงมาก
อันนี้ไว้กินไปโรงเรียนลูกทอดไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ ส่วนปลาทอดก็
ขนมเต็มเลย
เด็กๆก็คิดว่าเป็นขนมเนาะ มีแต่ปลาหวานจ้านี่ก็ไว้ทอดไปโรงเรียนกินไปโรงเรียนไว้เวลาพ่อไปทำงานเนาะแม่นี่อะไร
ปลาร้านั่นแหละ
พริกเปรี้ยว
เอาพี่ใส่มา
ถ้าจะให้ เดี๋ยว
ดู
ถ้า จะให้แบ่งให้ยายเนาะ น่าจะ แบ่งตัวนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยเพราะว่า ถ้าปลาเนี่ยเดี๋ยวติดคอยายเนาะเพราะว่ายายเก๋แล้ว <coughs> กิน ขอบคุณพี่มากๆนะคะสำหรับของฝากเนาะมีแต่ แนวอยู่แนวกินเนาะขอให้พี่เพียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยรวยนะพี่นะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะพี่จ้าพรุ่งนี้นะจ้า วันนี้มันมี3ห่อใช่ไหมน้ำพริกเนี่ย นี่รอยเขาเจาะรู
ไอ้เธอนะว่าขนมเต็มเลย
เทนบอกว่าขนมเต็ม
อะไรอ่ะ
<coughs> อุ้ยหอยดอง
เอา มันปลาร้านะ โหแน่นหนาจัง
ได้ไหมดู <coughs> อันนี้ผัดผักคะน้า ได้รับของฝากในรอบหลายเดือนในรอบ1 ปีเลยแหละ ให้แม่ดูก่อน <coughs> จะดึงอะไรพี่เห็นนะ หอยดอง ของแซ่บค่ะ มีเยอะมากเลย <coughs> น่าจะเป็นพวกปลาหมึกหรือว่า ปลาหมึกอย่างนี้ก็ปลาหมึกแห้งปลาหมึกหวานเนาะ ถ้าเกิดว่าจะแบ่งให้คุณยายกินกลัวเพิ่นจะติดคอเนาะ แล้วคุณเชียร์จะกินได้ไหมมีฟันไหมคุณยาย <coughs> มีแต่จะแบ่งน้ำพริกเพราะว่าอุ้ย น้ำพริกอะไรน่ะ
ไม่รู้
ของฝาก
อันนี้เหมือนปลาปักเป้าอ่ะ
จากป้าเพรียวคนสวย <coughs> ป้าอะไรพี่เห็น <coughs> ป้าอะไร <coughs> ปลาอะไร
อืม
รู้แต่ว่าอันนี้ปลาเค็มปลาเค็มมันห่อมากอย่ามันเหม็นเนาะ
กลิ่นแรง
ไหนว่า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นปลา ของฝากจากหัวหินนะคะ ทั้งหมดเลย มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ <coughs> เมื่อวานมี ว่าไปรษณีย์โทรมาพี่น้องคะ ว่าคุณยังไม่ได้รับพัสดุหนึ่งกล่องกรุณากดเลข 3เลยแต่ว่าก็ไม่ได้กดก็เลยเขาก็เลยแสดไปหาเพื่อนเนาะว่า พี่ มีคนบอกว่าเขายังไม่ได้รับพัสดุคุณว่ะ ไม่ใช่นะพี่พี่จะส่งของไปก็สิฮอดไว้ใช้เวลาของบ่แม่น18มงกุฎสิมาหาหลอกเฮา น้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกอะไรพี่ หรือว่าน้ำพริกปลาบ่ นี่ปลาอะไรไม่เห็น <coughs> ปลาอะไร
ไม่รู้
ตัวได้หาถุง ได้5 ถุง แม่ปลื้มนะคะ เพราะว่าระดับของฝากจะโดนเนี่ยเนาะ เป็นปีคือเข้ามาพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณพี่เพียวละลายเด้อเนาะที่ยังบ่ลืมน้อง บ้านหลังสีเขียวเนาะ ตะกี้ก็เพิ่นก็เคยซอยน้องบ้านหลังสีเขียวแล้วก็พอน้องมอดมาเนาะ จนได้ซื้อรถถอกรถไถให้ได้ไถนาเนาะ น้องก็ยังบ่ทันลืมนะพี่เด้อแต่ว่า เฮาก็ บ่ได้ลืมพี่คือกันนั่นแหละ พี่ก็บ่ได้ลืมน้องขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่บ่เคยลืมน้องบ้านหลังสีเขียวแล้วก็ ที่คอย support ลูกน้องลูกหลานบ้านหลังสีเขียวมาตลอดเนาะ ตั้งแต่ถ้าพ่อเสียเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เฮาก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอให้ รักน้องน้อยๆขอให้รักนานๆนะพี่เด้อเนาะ ร่างกายแข็งแรงก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนที่คอย support บ้านหลังสีเขียวแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เบิ่งคลิปเฮาบ่ข้ามโฆษณาขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่1พรุ่งนี้กันนะคะ เพิ่นมัดจักสิแม่นจักจุดพุ่นน่ะพี่น้อย อันนี้ก็ ใส่3ชั้นใช่ไหม1 2 3ทางนั้น ที่ว่าร้อยกล่องเพิ่นจ่อเบิ่งซื่อ ไว้พ่อเทนไปทำงานด้วย ห่อกับข้าวไปทำงานหน่อยตอนเช้า เนาะ <coughs> วันไหนลืมจัดขนมให้เด็กหน่อยนะพี่เด้อ ยุงเยอะแถวประเทศเลย เบิ่งอีกเบิ่งยังไงทางเจ้าหน้าที่ล่ะ <coughs> นี่ที มาฮอดนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่เพรียวมากๆนะจ๊ะที่จัดชุดใหญ่มาให้น้องเลยเนาะ อันอาหารการกินเนาะอาหารทะเลเนาะ ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็สวยๆกว่าเก่าเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี